คือนุ้ยไม่ใช่ว่าตอนลดความอ้วนนุ้ยออกกำลังกายนะ ไม่ เพราะอะไรรู้ป่ะ สูตรนุ้ยนะ อันนี้คือสูตรนุ้ยนะ ต้องลดน้ำหนักลงมาให้ได้ก่อน ทำไงดี อยากลดน้ำหนัก คุณหมอบอก น้องนุ้ย น้องนุ้ยก็ต้อง in and out ให้มัน balance สิ เราต้องมีตัวช่วยนุ้ยถึงทำไมนุ้ยถึงมาทำไฟเบอร์ เพราะเรามีปัญหา นุ้ยอะลองกับอันนี้ของนุ้ยไงใช่ไหมลองสูตรตัวเอง เพราะว่าเรามั่นใจเพราะเราทำเองเท่านั้นเอง คือนุ้ยไม่กล้าไปการันตีให้คนอื่นเพราะนุ้ยไม่ได้ลอง แต่นุ้ยทำอันนี้ไง พอนุ้ยมั่นใจแล้วลองเองใช่ปะตอนนี้เอวเท่าไหร่ล่ะคะ เอวส่วนเอวก็อยู่ที่น่าจะประมาณ 25.5 นิ้วค่ะจริงๆ หลายๆคนบอกว่าหน้าเปลี่ยนเพราะว่าคือมันหายไป10 โลไงคุณผู้ชม เข้าใจป่ะ เนี่ย เอาจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมไปดูผู้ใหญ่ฉันกำนันศรีดีๆอ่ะ มันจะมีบางซีนที่แบบ เฮ้ยซีนนี้ยังตุยๆอยู่ แล้วก็เดินออกมา อ้าว หน้าเรียวแล้วอย่างเงี้ย ก็เป็นนะ จริงๆ แล้วตัวที่นุ้ยทำอ่ะ ก็คือนุ้ยใช้ใส่ตัวพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกด้วย เพื่อที่ว่าอะไรสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพราะว่าเขามีงานวิจัยมาแล้วว่าร่างกายของเราอ่ะ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้จากลำไส้ของเราที่มีจุลินทรีย์ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆผอมคือเด็กจริงๆคุณผู้ชม อ้วนคือแก่จริง ไปดูรูปนี้สิ ตอนอ้วนอ่ะ ดูแบบอายุเยอะมากเลยอ่ะ